ดูเลขหนึ่งกันก่อน คนที่มีบ้านเลขที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนาะ เขาเรียกว่าเลขของการอยากได้ความรัก รู้สึกเหงา รู้สึกว่าตัวเอง คุณค่าของการได้รับความรักความสนใจอะลดลง ฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะ หรือผู้หญิงนะ จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าลดลง ได้รับความรักลดลง หรือเดียวดาย ความรู้สึกว่าตัวเองขาดพลัง คนที่มีเลขหนึ่งเป็นตัวเลขบ้านเนาะ จะเป็นนี่ผมกำลังดูนี่อยู่พอดีดูตัวเองด้วยนะครับ อ่ะเลขหนึ่งอีกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่าจะจัดการอะไรจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ดั่งใจนะ ฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นคนที่ตกด้วยเลขหนึ่งบ้านเลขที่เนาะ เขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตามที่เราวางแผน ฉะนั้นบ้านหลังนี้มีสิ่งหนึ่งก็คือโรคประจำตัว แน่นอนทุกคนเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแหละมนุษย์ แต่มันหมายถึงว่าเป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายสักที เป็นโรคประจำตัวที่กำเริบแล้วก็เป็นหนักขึ้น มีอยู่แค่นี้ตัวเลขหนึ่ง ฉะนั้นบ้านหลังนี้เขาเรียกว่าบ้านเดียวดาย ความหมายก็คือต่างคนต่างอยู่ในห้อง ต่างคนต่างอยู่ หรือโดดเดี่ยว ฉะนั้นถ้าบ้านเลขที่หนึ่งถึงขั้นคำว่าโดดเดี่ยวแปลว่าอะไร เสียคู่ครอง การเสียชีวิตเกิดขึ้น ป่วย แล้วก็ไม่มีคนอยู่ด้วย หรือถ้าอยู่ด้วยอย่างที่ผมบอกก็ต่างคนต่างอยู่ไม่สนใจกัน อ่ะ กัญญารัตน์บอกแม่นมากค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ นั่นนะมันเลขมันถูกกำหนดไว้เนาะ สานาบอกเลขหนึ่งแม่นมากๆค่ะพ่อ แม่นทุกคำทำนายเนาะวันสอนบอกแม่นมากค่ะ เอาเลขต่อไปเลข9แล้วกัน ชลาลัยเลข9คุณขวัญเลข9อ่ะเรามาดูเลข9กันเนาะ พ่อแกนเป็นอะไรนะ เป็นหนุ่มหน้าใส กิ๊กออร่ามาก ลูกรักพ่อที่สุดในจักรวาล ลูกเป็นปรีเนาะ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ อ่ะเลขอะไรนะ เลข9มาดูเลข9กันดีกว่า ลูกจีบอกเลข4ค่ะ ปัญญาพร ปัญญามนบอกเลข2อ่ะมาดูเลข9กันเนาะ บ้านเลขที่ที่ตกท้ายด้วยเลข9คือตัวสุดท้ายเนาะ ถอนหายใจเลย บ้านเลขที่ที่ตกด้วยเลข9เนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ต้องไปอยู่ต่างแดนอยู่ทางไกลอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเลขที่นี้ เลข9เนี่ยเป็นเลขเขาเรียกว่าต้องตัดใจ จากสิ่งนั้น ถ้าเป็นร้านค้าเป็นที่ทำงาน บ้านเลขที่นั้นเนาะหรือบ้านของเรา มีเกณฑ์ตัดสินใจต้องเปลี่ยนต้องย้ายที่อยู่ ครั้งใหญ่นะหรือย้ายที่ทำกินครั้งใหญ่ ความหมายก็คือต้องตัดใจสูญเสีย คำว่าสูญเสียถึงขั้นไหนรู้ใช่ไหมครับ ก็แย่อยู่นะรีบเปลี่ยนเนาะถ้าไม่ลำบากเรื่องการเงินนะครับติดต่อมาได้ที่ LINE @โพเพทัส2021ถ้าอยากได้ตัวเลข ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้ แล้วก็เอาไปติดที่ตรงข้ามบ้านเลขที่เดิมบ้านเลขที่อยู่ตรงนี้เสานี้ติดเสานี้ บ้านเลขที่อยู่ตรงนี้เสานี้ติดเสานี้นะครับดูเลข6กันมาเลขสุดท้ายเนาะ เลข6เขาเรียกว่าเลขต้องการความช่วยเหลือด้านการเงิน เลข6ต้องการให้เขามาเซ็น มาทำธุรกรรมด้วย เลข6เขาเรียกว่าเลขขอความช่วยเหลือ ความหมายก็คือใครที่อยู่บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือจากคนข้างนอกหรือญาติพี่น้อง แต่พึ่งไม่ค่อยได้นะบอกไว้ก่อน เลข6เขาเรียกว่าน้ำตาตกในเงินก็ไม่ได้คืนเสียทั้งชื่อเสียงเสียทั้งเงินทอง ดวงคนที่มีบ้านเลขที่ได้ตกเลข6เนี่ยเป็นเลขเขาเรียกว่าถูกหลอก ถูกหลอกในความหมายคือพวกสแกมเมอร์ก็ได้ถูกหลอกคนใกล้ชิดนี่แหละ จะสูญเสียเงินโดยไม่ได้คืนบ้านนี้ถือว่าคนที่มีเลขท้าย6เนาะถือว่าเป็นบ้านที่ เบื่ออาหารแล้วก็รู้สึกว่าชีวิต ไม่รู้จะทันวันที่30นี้ไหมอะไรเงี้ยนะขอให้โชคดีแต่ถ้าเปลี่ยนหนึ่งตัวเลขแล้วมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นนะจะยิ่งโชคดี ใครที่มีบ้านเลขที่ตกด้วยเลข2เขาเรียกว่าตั้งหวังมุ่งมั่นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ตั้งหวังมุ่งมั่นอยากจะได้ที่เช่าที่ดีๆอันนี้ก่อนนะแสดงว่าถ้าอยากจะเลื่อนตำแหน่งกำลังรออยู่ อยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนงานหรือ อยากจะหาที่ทำเลดีๆรออยู่เขาเรียกว่ากำลังรออยู่ สักครู่นะครับ คนที่มีบ้านเลขที่ตกด้วยเลข2เนาะ เขาบอกว่า ของจะสูญเสีย มีคนที่จะต้องสูญเสียไปจากชีวิตสองคนเนาะ จะต้องเกิดขึ้น จริงๆมันต้องเกิดตั้งแต่เอานับตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้ เพราะว่าในปีนี้จะต้องสูญเสียคนสองคน การเสียชีวิต กับการจากไป จากไปไม่ได้จากตายนะตายหนึ่ง จากเป็นหนึ่ง ฉะนั้นเป็นคนที่เรารักทั้งนั้น ฉะนั้นเลข2เป็นเลขเขาเรียกอกหักแล้วกันบอกตรงขอโทษทีนะ ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเลขมันไม่ดีสำหรับปีนี้ไม่ดีนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ติดตามได้อยากได้ตัวเลข1ตัวเลขผมให้ตัวเลขแล้วก็ไปทำเองนะครับ ติดตั้งวันไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนแต่ขอให้มีลมหายใจโพเพทัสติดต่อมาได้ที่ Line @โพเพทัส2021 @POPATAS 2021 รายการผมเป็นรายการการดูดวงนะครับตาทิพย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับเป็นความเชื่อล้วนๆนะครับ อ่ะจบแล้ว